รักสะบั้นทายาทหมื่นล้าน ไร้รูปคู่ในวันสิ้นปี บ้านอั้มพัชราภา เปิดใจหลังฟ้องดาราดัง ยืดเยื้อเป็นปีเตรียมเรียกค่าเสียหาย เหล่าชาวเน็ตขยันทำงานตั้งแต่ปีใหม่กันเลยทีเดียว หลังสังเกตได้ว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไม่เห็นสาวอั้มพัชราภา เฉลิมฉลองกับหวานใจอย่างไฮโซพกประธานวงศ์ โดยในอินสตาแกรมของเอ ศุภชัย ได้โพสต์คลิปในขณะที่กำลังร้องเพลงคู่กับสาวอั้ม แต่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามกันสนั่นโซเชียลมากมาย เช่น เลิกกับไฮโซพกหรอคะ แซวแบบนี้ทำให้หนูคิดเลยว่าพี่อั้มพี่พกเลิกกันไม่จริงใช่ไหม ตอนวันเกิดอั้มยังเห็นรักกันดีอยู่เลย รวมถึงอย่าบอกนะว่าเลิกกัน เสียใจหนักมาก หรือว่าจะเป็นเพิ่งเห็นหวานกันมาแค่เวลาแป๊บเดียว หลังจากนั้นถ้าเลิกไม่ใช่นะ ไม่เลิกไม่เลิก เป็นต้น ล่าสุดสาวอั้มพัชราภาและเอ ศุภชัย ได้ร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์หนึ่ง พร้อมเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการคุยจริงๆที่ผ่านมาก็เคยคุยไปหลายครั้งแล้ว แต่อันนี้ก็อยากให้มันเร็วที่สุด มันยืดเยื้อมานานมากแล้ว เป็นปีแล้วค่ะ คือหมดสัญญาแล้ว เผอิญว่าที่ผ่านมาอาจจะอลุ่มอล่วย เพราะคิดว่ายังขายไม่หมด แต่ที่ไปเห็นล่าสุดคือหมดสัญญาแล้ว แต่เพิ่งลงวันที่ผลิตบนกล่อง ก็เลยขอคุยกัน ซึ่งในส่วนของคู่กรณี คือติดต่อตลอดค่ะ แต่เราอยากได้เงินเร็วๆเนอะ น่าจะเคลียร์กันได้ค่ะแต่ก็อยากให้เอาของออกเร็วๆ ยืนยันว่าการไปปรึกษาทนายนั้นไม่ได้เตรียมการฟ้องร้อง เพียงต้องการตกลงในเรื่องของค่าเสียหายเท่านั้น เรื่องทุกเรื่องก็ให้ทนายตั้มจัดการ เพราะเราก็ไม่รู้ข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คือเราก็เข้าใจในเหตุผลของเขานะคะ ไม่ได้แย่อย่างนั้นหรอก ส่วนเรื่องค่าเสียหายก็ไม่ได้เรียกเยอะ เรียกปกติค่ะ ก็หลักล้านค่ะ